สวัสดีเพื่อนๆชาว Xshot นะครับ วันนี้ผมก็จะมา นี่ครับ สังเกตปืนดีๆนะครับ มันจะอยู่กับผม นี่ นี่ครับ โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ครับ ปืนผมครับ เข้าไปในห้องส่วนตัวกันเลย นี่ครับ ทุกคนอาจถามว่าผมโชว์อะไร คือผมโชว์ นี่ครับ บั๊กปืน ปืนบั๊กครับ ดูตรงเวลาครับ ศูนย์ชั่วโมง แต่ยังใช้ได้อยู่ ก็ขอการจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับ ปีเตอร์ เอ็กช็อต